ผมไปเจอร้านอร่อยมาก
อืม
บนเขาค้ออาหารไทยโบราณ
ครับผม
ที่ว่าร้านโบราณนิยมเขาค้อนะครับ
ร้านโบราณนิยม
อาจจะไม่พูดวันนี้ เพราะว่า
อ๋อ
ของดีจะไม่พรุ่งนี้ท่านผู้ฟังครับขึ้นเขาค้อแนะนำนะครับ ให้ไปร้านโบราณนิยม ของเชฟตวง จริงๆผมก็ทานครับว่าอร่อยจริงๆครับ ผมไปเจอร้านอาหารไทยโบราณบนเขาค้อ
ครับ
นึกไม่ถึงว่าเราจะได้โอกาสได้กินอาหารโบราณจริงๆท่านวางจดแล้วนะเผื่อว่าไปเขาค้อเนี่ย ให้ไปร้านชื่อโบราณนิยม
โบราณ
ชื่อก็บอกว่า ชื่อโบราณนิยมเลยชื่อเขาบอกแล้วโบราณเป็นคนที่ทำเป็นเชฟชื่อตวง เชฟตวงเชฟตวงนี่แต่ก่อนนะ เขาเคยเป็น ปลัดอำเภอตะพานหินบ้านผมที่พิจิตร นะแล้วไปรักษาการในอำเภอดงเจริญที่พิจิตรเหมือนกัน ก็ลาออกเองนะไม่ได้อะไร เขาบอกว่าชอบทำกับข้าว เขาไม่อยากเป็นราชการใหญ่โตอะไรเนี่ยนะ เขาจำได้ว่า
ครับ
ตายายสอนก็มาทำกับข้าว กับข้าวโบราณโบราณทั้งสิ้น นะครับ ที่บอกเชฟตวง โบราณบานบุรีไหม ลองกินกันหน่อยดิ อันแรกเลยกำลังฮิตเลยท่านผู้ฟังฟังไว้ แกงรันจวน ตอนนี้ไปร้านอาหารที่ไหนก็จะเจอว่าเอาจะคุณสันติจะทานอาจารย์สันติจะทานแกงรันจวนไหม ผมก็ไปกินแกงรันจวนของเชฟตวง แกงรันจวนที่นี่นะฮะเขาใช้แกงรันจวนใส่เนื้อ ชาโลเล่ ของฝรั่งเศส อร่อยมากคุณสมเกียรติ คุณเคยทานแกงรันจวนไหม
เคยทานมันเหมือนจะเหมือนต้มยำนิดๆนะอาจารย์เนาะ
โอ้ยก็ใส่กะปิน้ำพริกกะปิเนี่ย